สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับโปรแกรม MATLAB เหมือนเดิมนะครับ วันนี้เราจะมาสร้าง Script File เพื่อคำนวณเงินเดือนของพนักงานบริษัทนะครับ ซึ่งจะกำหนดให้ชั่วโมงในการทำงานปกติคือ 80 ชั่วโมงนะครับ ถ้าทำงานมากกว่านั้นนะครับ จะทำให้เงินเดือนพนักงานเพิ่มขึ้นอีก 12%ซึ่งเราก็จะให้ W นะครับ input ค่าเข้าไปนะครับ เป็นค่าจำนวนเวลาที่ทำงานนะครับ แล้วก็ให้เป็น S นะครับ เป็น input เหมือนกัน แล้วก็ให้เป็นจำนวนเงินต่อชั่วโมงนะครับ เสร็จแล้วเราก็ทำสูตรการคำนวณเงินเดือนนะครับ ก็คือ salary เท่ากับ W คูณ S นะครับ เสร็จแล้วก็ถ้ามากกว่า 80 ชั่วโมงก็คือ if W นะครับ มากกว่า 80 นะครับ salary จะเท่ากับ salary บวกกับ W ลบ 80 นะครับ คูณ 0.12 แล้วก็คูณด้วย S นะครับ เสร็จแล้วก็ให้มัน end นะครับ แล้วก็ให้มัน f print f ดูนะครับว่าจะได้อย่างไร <coughs> สมมติเราจะให้มันปริ้นว่าคุณได้เงินเดือน แล้วก็ใส่เป็น d เปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็น salary นะ เพื่อให้มันแสดงเงินเดือนนะครับ ต้องขออภัยนะต้องเป็นเปอร์เซ็นต์ d นะ ไม่ใช่ d เปอร์เซ็นต์เสร็จแล้วก็ลองดูนะครับ ตรงนี้ขอเคลียร์ก่อน เสร็จแล้วก็กด run ดูนะครับ สมมติว่าเราทำงานไป 70 ชั่วโมง เราได้เงินเดือนมา 20 บาทต่อชั่วโมงนะครับ ก็ได้ 1,400 นะครับ จากนั้นก็จะได้ครับ 1,400 ถ้าเรากด run อีกครั้ง แต่ที่เราทำงานไป 85 ชั่วโมงครับได้เงินเดือนมา 25 บาทต่อชั่วโมง ก็จะได้ 2,140 นะครับ ซึ่ง 85 คูณ 25 เนี่ย จะได้แค่ 2,125 นะครับ ส่วนอีก 15 บาทเนี่ยได้มาจากตัวของ 12% ที่เพิ่มมานะครับ ก็สมมติว่าเราจะเปลี่ยนจาก 12% เป็น 10% เป็น 20% ก็เปลี่ยนตรงนี้แหละครับ 0 จุด แล้วก็ตามด้วยเปอร์เซ็นต์ที่จะเอาสำหรับโปรแกรมคำนวณเงินเดือนในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ